สวัสดีครับผม วันนี้พบกับคลื่นดักนกดักไก่ ค่ายขี้เมาสกลนครนะครับ วันนี้จะมารีวิวและนำเสนอคลื่น ดักไก่นะครับคลื่นดักไก่ป่านะครับผม จะเป็นครืน ล้อม ครืนทางครืนตีนะครับผมทั้งผีเสื้อและหลักเดียวนะครับ ครืน ล้อมนะครับคลื่นล้อมหรือครืนทางนะครับของเราจะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ5นิ้วนะครับ 4.9 หรือ 5 นิ้วเนี่ยนะครับประมาณนี้ครับ ต่อด้วยสาย PE นะครับแบบมีล็อกนะครับผม สาย PE แบบมีล็อกนะครับห่วงทองเหลืองนะครับผม ห่วงทองเหลือง ตัวลูกปัดนี้ครับมีลูกถาถามนะครับลูกปัดนี้คือเป็นลูกปัดกันห่วงตกนะครับผม กันห่วงทองเหลืองตกนะครับ ถ้าท่านไหนไม่เอาก็บิดออกเลยก็ได้นะครับผม บิดออกเลยก็ได้นะครับตัวนี้ครับ กันห่วงตกนะครับผม ของเราแบบมีล็อกนะครับผมค่ายขี้เมาแบบมีล็อกนะครับผม ค่ายเราจะเน้นแบบมีล็อกนะครับ มีดีที่ล็อกนะครับผม มีดีที่ล็อกนะครับ หลักนะครับจะเป็นหลักกาวไนท์นะครับยาว 6.5 นิ้วนะครับ 6.5 นิ้ว 6.9 นิ้วเกือบ 7 นิ้วแล้วครับที่ตัดเผื่อไว้นะครับผม ตัวนี้นะครับ เอ็นเบอร์ 80 นะครับผม ถ้าเป็นครืนล้อมครืนทางเอ็นเบอร์ 80 นะครับห่วง 5 นิ้วนะครับผม ถ้าจะเป็นครืนตีนะครับผม ครืนตีจะเป็นเอ็นเบอร์ 120 นะครับเอ็นเบอร์ 120 นะครับผม ห่วงทองเหลืองมันก็ต่อด้วยสาย PE นะครับผม ห่วง ครืนตีจะเป็น เส้นผ่าศูนย์กลาง 6 นิ้วนะครับผมเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 นิ้ว หลักนี้ยาว 8 นิ้วนะครับผม หลักนี้ 8 นิ้วนะครับ จะสูงกว่าคลื่นล้อมคืนจะสูงกว่าคลื่นล้อมหรือครืนทางนะครับ หลักครืนตีนะครับจะเป็น 8 นิ้วนะครับผม เอ็นเบอร์ 120 นะครับ ครืนตีนะครับครืนตีจะเป็นเอ็นเบอร์ 120 นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 6 นิ้วนะครับผม มีทั้งแบบ บ่วงเดี่ยวนะครับครืนตีนะครับมีทั้งบ่วงเดี่ยวและผีเสื้อนะครับผม ครับ มีทั้งบ่วงเดี่ยวและผีเสื้อนะครับครืนตีนะครับผม และครืนทางครืนล้อมก็เหมือนกันนะครับผม ก็มีอยู่2อย่างนะครับมีทั้ง ครืนผีเสื้อนะครับครืนผีเสื้อนะครับ1หลักมี2บ่วงนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็5นิ้วนะครับ N 80 นะครับ ต่อด้วยสาย PE แบบมีล็อกนะครับ ก็มีจุสองโทนสีนะครับ สีลายพรางทหารนะครับ สีเขียวลายพรางทหารแล้วก็สีใบไผ่แห้งนะครับผม ครืนหลักเดียวก็เช่นกันนะครับ ครืนหลักเดียวก็เช่นกันนะครับผมมีทั้งลายพรางทหารแล้วก็ลายใบไผ่แห้งนะครับผม ท่านไหนที่อยากได้ไปดักทางนะครับ หรือเป็นครืนล้อมก็สั่งมาได้ครับ15หลัก20หลัก25หลัก30หลัก35หลักก็โทรเข้ามา สอบถามหรือโทรมาสั่งได้นะครับผม ไม่จำกัดจำนวนหลักนะครับเอา5หลัก10หลัก เราก็จะผูกเป็นผืนให้แบบนี้นะครับ ขึ้นราวนะครับขึ้น หลักให้แบบนี้ใส่พร้อมรังเก็บนะครับผม หลักไก่แล้วก็มีนะครับหลักไก่ตอดไก่เชือกผูกขาไก่นะครับผม หรือว่าจะเป็นกระเป๋าไก่แล้วก็มีให้นะครับ กระเป๋าไก่นะครับผม กระเป๋าไก่นะครับ ของมาก็30 30 30 40นะครับก็จะมีอยู่3โทนสี3ลายนะครับ จะเป็นลายพรางนะครับ ลายพรางครับ โทรมาสอบถามได้ครับผม มีครบครับ ทั้งคืน ทั้งกระเป๋าไก่ทั้งหลักไก่ตอดไก่เชือกผูกขาไก่นะครับผม มีทั้งหลักเดี่ยวและผีเสื้อนะครับ ของมีพร้อมส่งนะครับ ของมีพร้อมส่งนะครับไม่ต้องรอคิวนะครับ สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้ได้เลยนะครับผม ค่ายเราที่ทำไว้ เยอะนะครับเน้นทุกหลักนะครับ เน้นคุณภาพทุกหลักนะครับ อันดับแรกเราจะเน้นคุณภาพก่อนนะครับ คุณภาพการใช้งานนะครับผม เน้นทุกหลักครับ ทุกหลักทุกบ่วงนะครับก่อนผูกเข้าเชือกเข้ารังเก็บส่งลูกค้า เช็คทุกหลักนะครับ ฝากด้วยครับผมขึ้นดักไก่ป่าแบบมีล็อกขานะครับ มีทั้งผีเสื้อและหลักเดียวนะครับคลื่นตีแล้วก็มีนะครับผม มี2โทนสีนะครับลายพรางอาหารกับลาย ใบไผ่แห้งหรือใบหญ้าแห้งนะครับสีนี้จะขายดีมากนะครับจะพรางนะครับดินโล่งๆนะครับ ดินโล่งๆหรือดินพวก ป่ายูคาหรือว่าป่ามัน นะครับดินทรายพรางครับผมเนียนเลยนะครับผม ฝากไว้ครับผมเพื่อนนกดักไก่ค่ายขี้เมาสกลนครครับผม ขอบคุณครับ